ขยะเป็นสิ่งมีค่าตอนที่ 1 ขยะก่อให้เกิดรายได้ เปลี่ยนจากขยะไร้ค่ามาเป็นเงิน ปัจจุบันได้กลายเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง ซึ่งคืออาชีพรับซื้อของเก่า ซึ่งรับซื้อของเก่าและขายไปยังโรงงานเพื่อนำไปแปรรูปกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่ราคาที่ซื้อขายกันนั้นจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาด ทั้งนี้วิธีการแยกวัสดุรีไซเคิลเพื่อให้ขายได้ราคาดีทำได้ง่ายๆดังนี้ กระดาษ กระดาษที่สามารถขายได้ เช่น กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษสมุด หนังสือ นิตยสาร กระดาษกล่อง กระดาษขาว หรือดำ แผ่นพับ การเตรียมกระดาษเพื่อนำไปขาย คัดแยกเป็นประเภทและมัดให้เรียบร้อย เวลาจำหน่ายจะได้ราคาที่ดีกว่า เนื่องจากกระดาษแต่ละประเภทมีราคารับซื้อที่แตกต่าง ราคากระดาษที่สามารถขายได้ เช่น กล่องกระดาษขาว 7.4 บาท กล่องกระดาษ 5.3 บาท กระดาษหนังสือพิมพ์ 5 บาท เศษกระดาษ 3.3 บาท โลหะ และอโลหะ โลหะและอโลหะที่สามารถขายได้ วัสดุหรือเศษเหล็กทุกชนิด กระป๋องบรรจุอาหารที่ไม่เป็นสนิม เครื่องดื่มที่เป็นอลูมิเนียม ทองแดง ทองเหลือง ตะกั่ว การเตรียมโลหะและอโลหะเพื่อนำไปขาย เทของเหลวที่บรรจุอยู่ภายในออก ทำความสะอาด จากนั้นทำให้แบน เพื่อประหยัดเนื้อที่และเก็บรวบรวม กรณีเศษเหล็กทองแดงให้มัดรวมไว้ ราคาโลหะและอโลหะที่สามารถขายได้ กระป๋องอลูมิเนียม 50 บาท อลูมิเนียม 55 บาท เศษเหล็กหนา 11.35 บาท เศษเหล็กบาง 10.35 บาท กระป๋องกาแฟ 1 บาท